แต่ก็มองไปที่สนามราชมังคลา
เออ
การซ้อม
แล้วตกเลยนะ เออใช่
เดี๋ยวเขาน่าจะเป็นโครงการสร้างสะพาน
เออแต่ว่าก็ไม่หนักค่ะ
ที่ไปคลองเตย
แล้วตกแป๊บเดียวด้วยที่สำคัญไม่ได้ตกนาน
ที่จากพระราม 3
ใช่ ขอให้เป็นว่าขอให้พรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูความคืบหน้ากันดีกว่า
นี้
แต่ว่าเขาสร้างไปถึงไหนกันแล้วนะครับ
สนามราชมังคลานะครับรับรองว่าเดือดแน่นอนครับ
อ๋อนี่สร้างกันตรงนี้
สำคัญยังไงผมว่า
ตรงถนนพระราม3
ก็ทราบอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงกัน
อ๋อในทางขึ้น
อ่ะทีนี้มา
เดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าครับว่า
คือตอนนี้นะ
เขาวางตัว segment ได้ถึงขนาดไหนละ
ไข้หวัดนะคะโควิดนะคะคือหลายคนเนี่ยอาจจะงงๆว่าตกลง
มีทางขึ้น
เป็นอะไรต้องมีอาการ
เพราะจริงๆแยกเนี่ยช่วงเย็นนี่รถติดมากๆเลยนะครับ
หวัดใหญ่ฉันเป็นโควิดหรือว่าฉันอาจจะ
ผมนี่ก็จะประสบปัญหารถติด
วันนี้เนี่ยนะคะ
บ่อยมากกับตรงนี้แต่ว่า
มันจะเป็น คล้ายกันนะคะแล้วก็
ถ้าสะพานนี้สร้างเสร็จแล้วน่าจะทำให้การจราจร
อาการ ทางเดินหายใจเหมือนกัน
ดีขึ้นเยอะ
นะคะมันก็จะมีความแตกต่างในแง่ของอาการอาจจะเล็กน้อยไปถึงรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมาดูกันนิดนึงคุณผู้ฟัง
เพราะมันจะสามารถลดทางแยก ทางเบี่ยงทางที่ต้องเปลี่ยนช่องจราจรบ่อยๆได้
โรคแพ้ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โควิดมันต่างกันยังไงเนี่ยนะคะอย่างอาการ
เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่า
แพ้เป็นไปตามนี้ ทีนี้ดีขึ้นจามน้ำตาไหลคันตามันจะมาปวดตรงดวงตาเลยแหละ คันตาคันแล้วก็คัดจมูกแล้วก็อาจจะมีน้ำมูกไหลนะคะแล้วก็เกิดผื่นแพ้ต่างๆได้นี่คืออาการภูมิแพ้นะคะส่วนอาการของหวัดค่ะจะคัดจมูกน้ำมูกไหลลักษณะใส แต่ว่าภูมิแพ้ก็ลักษณะใสเหมือนกันนะ แล้วก็ไอมีเสมหะแล้วก็จามเจ็บคอ
นี่ครับเราขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้นี่ข้างบนนี้เขาวาง segment ได้เยอะแล้วนะครับ อันนี้เราขึ้นมาดูจากบนทางด่วนเลย โอ้นี่เขาน่าจะสร้างไปถึงตรงทางข้ามทางรถไฟ สายแม่น้ำแล้ว สร้างเร็ว เพราะก่อนหน้านี้ที่ผมมาเนี่ยเขาจะสร้างได้ ไม่เท่าไหร่เองนะ ประมาณแถวๆนี้เองอะ นี่ไม่ได้มาแป๊บเดียวนี่สร้างยาวไปถึงนู่นละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวเราลองไปเส้นทางบางนาดีกว่า จะได้มองเห็นว่า เขาสร้างถึงตรงไหนละ โอ้เป็นสะพานข้ามแยกที่ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะเล็กนิดเดียว ข้างล่างก็จะเป็นทางรถไฟ โอ้นี่สร้างมาเกือบถึงทางแยกทางด่วนแล้วอะ ของทางด่วนของพระราม 4ตอนนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายออกไปทางท่าเรือนะครับท่าเรือบางนา เลี้ยวซ้ายออกไปแล้วเกิดตรงไปเพื่อก็จะเข้าไปดินแดง แจ้งวัฒนะ เราไปลงถนนพระราม 4ได้เราไปถนนพระราม 9ได้ นี่ก็ยก segment มาถึงนี่แล้ว ดูแล้วเหมือนอีกไม่นานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ความคืบหน้าของทางข้ามแยกตรงนี้ ต่อไปจากพระราม 3นี่ ถ้าจะวิ่งทาง ถนนรัชดาภิเษกเพื่อที่จะไป พระราม 9หรือจะไปอโศกนี่ก็จะไม่ต้องมาเสียเวลารถติดตรงนี้แล้วครับ เพราะติดตรงคลองเตยนี่ติดหนักมากเลย ตอนที่วาง segment ถึงตรงนู้นละ นี่ข้างหน้าตอม่ออยู่ระหว่างกลางทางด่วนเลย เดี๋ยวคงจะค่อยๆไล่วาง segment เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ล็อกเล่ นี่ ไปดูทางฝั่งศูนย์ประชุมแห่งชาติ คลองเตยกันบ้างดีกว่านะครับโอ้ทางนู้นเขาวาง segment มาทางนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคงจะใกล้จะบรรจบกันละ หวังว่าปัญหาการจราจรน่าจะดีขึ้น เดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วเสร็จแล้วจะได้ใช้เมื่อไหร่นะครับ แล้วปัญหาการจราจรของถนนเส้นนี้ที่มีมายาวนานเนี่ย จะแก้ไขได้ไหม ผมว่านะ มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมละ เอาไว้รอวันนั้นกันครับ
ดูมีมาตรผู้นำไม่อ่อนโยน
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขาเข้ากันบ้างดีกว่า
ซึ่งตรงนี้ดูเปราะบางไปมาก
เนาะ
ที่เด่นมากคือตัวคอนเทนต์หรือเนื้อหาสาระที่นำเสนอในเชิงลึก
อันนี้ฝั่งขาเข้านี่คือมาจากบางนานะครับ
และฟังเข้าไป
แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางพระราม 3
เปิดประเด็นนำมาสู่ประเด็นโดยมี3แกนเป็นคอนเทนต์หลัก อธิบายทีละแกนชัดเจนตรงประเด็นกระชับและมีกรอบเวลา
เราจะได้เห็น
ว่าจะทำอะไรอย่างไรต้องยอมรับว่าคนที่เขียนสนุก
ตัวสะพานอีกฝั่งหนึ่ง
เรียบเรียงเรื่องดีหมายชัดที่สำคัญเล่นกับบุคลิกด้วยถูกต้อง นะครับ
นี่ครับตอม่อที่เราดูกัน
การนำเสนอก็เก่ง
ก่อนหน้านี้ครับ
นะนี่คือจุดที่น่าทึ่งแล้วคนเอาไป ปั่นลง TikTok จนกลายเป็นเรื่องตลก แล้วพูดจุดนี้เพื่อที่จะบอกว่าแม้ท่านจะเป็นอย่างนี้ท่านก็จริงใจนะ แต่เดียวกันก็ไม่มี character เดิมยังมีการไปแซะรัฐบาลก่อน เรื่องโครงการประชานิยม นะ อาจารย์ทัศนาชี้ว่า17 นาทีที่ท่านนายกอัดคลิปนี้ว่าขับเคลื่อนง่ายโดยสารพัดขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของการของรัฐบาล แล้วท่านก็บอกเองเป็นจิตใจทั้งหมด
สร้างได้เยอะมากแล้วครับ
ต่อไปเข้าใจ
เดี๋ยวต่อไปก็คงจะวางระบบต่างๆ
คะแนนนิยมของ
แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะลงตรงพระราม 3ตรงช่องนนทรีนางลิ้นจี่นะครับ
ชาติ พยายามจะเปรียบเทียบ
เพราะตอนที่เราขึ้นทางตรงนั้นแหละ
ก็เลย
ตรงฝั่งเดียวกัน
ทำให้ประชาชนสนใจ
ทางเดียวกันด่านเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละฝั่ง
เป็น ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับชาติไม่ใช่ระดับ อันนี้คงจะเป็นลักษณะ
อันนี้มองจากข้างบนนี่ ตัวสะพานก็จะมุดลงข้างล่าง
ที่ชอบชม และก็ว่าชาติ